ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พามาชมลำไยคริสตัลหรือมาตัว สวนฉะเชิงเทราท่าตะเกียบ ฤดูแล้งนะครับ ออกดอกอีกแล้วนะครับ เนี่ยสังเกตดูเนี่ยลำไยคริสตัลเนี่ยมันสามารถออกดอกแม้กระทั่งแถวก้านนะครับ กิ่งมันนะกิ่งโล้นๆก็ออกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องออกที่ปลายยอด ตามกิ่งมันก็ออกได้ ถ้าอายุต้นมันได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ตามกิ่งมันก็จะออกเป็นพวงเหมือนลองกองประมาณนั้นนะครับ ต้นนี้ออกตลอดกิ่งเลยเนี่ยที่กิ่งนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องออกที่ปลายยอดนะครับ ต้นนี้ออกตลอดกิ่งเลย แต่ว่ามันจะติดผลมากน้อยแค่ไหนต้องสังเกตดูกันต่อไปสำหรับฤดูร้อนนะครับ ต้องศึกษากันต่อไป ออกหลายต้นนะครับ สวนนี้ รอบฤดูแล้งนี่ก็สังเกตดูเนี่ย ตอนนี้ออกแล้วประมาณสัก 40-50 ต้นนะครับ เนี่ยออกดอกเกือบทุกยอดนะครับ ต้นนี้ก็เกือบทุกยอดเนี่ยครับ ฤดูแล้ง เดี๋ยวรอดูนะครับว่าผลผลิตของฤดูแล้งจะเป็นยังไงต้นไหนที่มันอายุมาก บางทีมันก็จะออกตามโคนกิ่งนะครับ คล้ายๆลองกอง สิ่งที่ผมให้ตอนนี้ก็คือ ปุ๋ยเคมีผสมน้ำหมักขี้วัว คือถ้าให้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะทำให้ดินเป็นกรด แล้วก็ดินแข็ง น้ำหมักขี้วัวเนี่ยให้ทางท่อนะครับ ผสมให้มันเจือจางลงไปในท่อที่ให้น้ำทางสปริงเกอร์นะครับ ออกดอกเยอะหลายต้นนะครับ ครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับ ว่าผลผลิตฤดูแล้งมันจะเป็นยังไงครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ